สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องนที มีฤกษ์นะครับกับรถ MG5 นะครับตัวท็อปสีขาวเลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับกับทางน้องนทีคร่าวๆหรือว่าสั้นๆนิดนึงว่าในวันที่เรารับรถเนี่ยนะครับตั้งแต่วันแรกเลยที่เราตัดสินใจที่จะออกรถนะครับเราอาจจะมีติดปัญหาเรื่องของการทำเคสทำอะไรเนาะแล้วก็รวมถึงการยื่นเรื่องสัญญาเนี่ยอยากจะสอบถามว่าการบริการของที่ปรึกษาการขายนัสื่อเนี่ยดูแลเป็นยังไงบ้างครับในการช่วยออกรถก็ดีนะครับหรือว่าการรับรถรอรถนานไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูแลดีมากๆครับตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ออกรถตั้งแต่ให้คำปรึกษาเลยครับ รวมถึงขั้นตอนการออกรถทุกอย่าง
อ่าฮะ อ่าฮะก็คือ
ทำให้สามารถออกรถได้ง่ายขึ้นครับ
นะครับก็คือเรียกว่าติดปัญหาอะไรเนี่ยทางนั้นก็คือดันให้เต็มที่เนาะในส่วนของเรื่องการทำสัญญาก็ถือว่ารวดเร็วไหม
รวดเร็วครับ
รวดเร็วทันใจเนาะแล้วรอรถนานไหมครับอันนี้ขออนุญาตสอบถาม
ไม่นานครับ
โอเคนะครับรอรถไม่นานสุดท้ายแล้วนะครับอยากจะสอบถามแล้วก็อยากจะให้ทางน้องนทีเนี่ยได้แบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับที่ได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับว่าการที่เราตัดสินใจมาออกรถยี่ห้อหรือว่าแบรนด์ MG เนี่ย เราชอบอะไรนะครับแล้วเรารู้สึกว่า MG มีดีอะไรแล้วเราอยากจะแนะนำเพื่อนมาออกรถ MG ยังไงบ้างครับ
ชอบในฟังก์ชันของ MG ครับที่แบบ มีอะไรมาให้พร้อมครับ
อือฮึ
ทั้งภายนอกภายในภายนอกก็ดูสวยภายในก็แบบ มีอะไรให้ใช้งานเยอะครับ
นะครับแล้วถ้าสมมติว่ามีเพื่อนอยากจะออกเนี่ยเราอยากจะแนะนำเขายังไงครับว่าถ้าเขาอยากออกรถเนี่ยเราจะให้คำแนะนำยังไงว่าตัดสินใจยังไงอะไรดีนะครับ
ก็ คิดว่า รถ ดีอะครับราคาก็แบบสมเหตุสมผลไม่แพงมากด้วยครับ
อ่าฮะน่าจับต้องเนาะ
ใช่ผ่อนก็แบบราคาไม่สูงมากครับจับต้องได้
อ่าฮะเรียกว่าใครๆก็สามารถออกรถได้เนาะ
อืม
นะครับก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงก็ขอขอบคุณน้องนทีมากๆครับ สวัสดีครับผม